สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของ LUNA เหรียญเดียวเลยนะครับเป็นเหรียญที่ช่วงนี้มันวิ่งเกรี้ยวกราดมากนะครับเนาะก็ผมก็ตาม short มาตั้งแต่103นะครับสรุปว่าขึ้นไปตัดถึง2รอบได้เลยนะครับ ขึ้นไปตัดถึง2รอบได้เลยนะครับแต่รอบที่3นะครับขึ้นไม่ถึงเนาะก็ การที่ขึ้นไม่ถึงแบบนี้นะครับก็เป็นสัญญาณที่ ดูแล้วนะครับอาจจะมีการกลับมา test ได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไล่ MA ดูนะครับ แต่ในส่วนตัวผมนะครับถ้ามองเป้า LUNA นะผมมองลงไปที่ต่ำกว่า50ด้วยซ้ำนะจริงๆนะ สำหรับผมนะ LUNA ผมมองที่26เลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันยังลงไปไม่ถึงเราก็ไปพูดอะไรมากไม่ได้ก็เหมือนเรากาวไว้ล่วงหน้านั่นแหละเนาะ ก็เดี๋ยวรอให้เวลามันตอบเราละกันนะครับว่ามันจะไปถึงไหมนะครับผมยังรอเป้านั้นอยู่นะครับเพราะ ว่าผมเคยเห็นมันมาแล้วรอบหนึ่งเนาะที่90กว่า103เนี่ยนะครับสุดท้ายมันลงมานะครับเนี่ยมันก็จะมีการ test แค่ครั้งเดียวนะครับ มันขึ้นไปที่101นะครับแล้วมีการขึ้นไป test 3ครั้งนะครั้งสุดท้ายขึ้นไปได้แต่สุดท้ายไม่ผ่านนะครับ ลงมานะครับตอนนี้ก็อาการก็น่าคล้ายๆกันแหละนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า LUNA จะวิ่งได้แค่ไหนกันนะครับก็คือทุกอย่างนะครับ เวลามีการทำกำไรมันก็ต้องมีการเข้าซื้อราคาเนาะมันก็ต้องมีการทำกำไรนะครับ ไม่มีใครที่จะถือไปยาวยันนู่นน่ะ โคนต้นมะม่วงทะลุต้นมะม่วงนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับก็มาดู MA เลยนะครับนี่1วันเนาะ MA 1วันนะครับ LUNA เนาะ ก็ ตอนนี้93นะครับถ้าถามว่าวิ่งต่อไปได้แค่ไหนก็ตอนนี้มันเกินขึ้นมาแล้วนะครับ เกินขึ้นมาแล้วนอกจากซะว่า LUNA จะมีคนเทขายแล้วตัด92 82ลงไปนะครับ LUNA ต้องเห็น ตัดที่82นะครับจะเป็นขาลงไปที่55อันดับแรกนะครับ ต้องตัด82ก่อนนะครับถึงจะลงไปที่55จุดแรกนะครับ ต้องมารอลุ้นตัวนี้นะครับที่ทุกวันนี้ครับเราเห็นมันลงช้าก็เพราะตัวนี้แหละมันถูกดึงขึ้นมาเยอะเยอะเกินนะครับนะกว่ามันจะลงไปอีกก็โดนตัวเล็กเลี้ยงขึ้นมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวตัวเล็กหมดฤทธิ์เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวตัวใหญ่ก็ต้องลงด้วยนะครับเนี่ย ตัวเล็กเลี้ยงขึ้นมานะครับที่จริงเนี่ยเดี๋ยวปล่อยก่อนนะครับตัว1ชั่วโมงนี่มันวิ่งไม่เกิน5ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็ต้องย่อลงมาละสำหรับ LUNA นะแต่ตัวเนี้ยนะครับ11 5ทุ่มก็ประมาณวันที่12 1ทุ่ม12 1ทุ่ม13 3โมง14 14วันที่14 11โมงเช้า นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าพรุ่งนี้นะครับ LUNA กลับไปที่95เนาะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าโดยรวมแล้วนะครับถ้าเกิดมันจะกลับไปอย่างนั้นเราต้องดูว่าตัวนี้มันจะลากลงก่อนนะครับอาจจะไม่ได้กลับไปด้วยซ้ำนะ ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับสำหรับ LUNA ว่าจะขึ้นต่อได้ยังไงนะครับ นะ ทรงมันมาพักมากเลยนะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยมันเลี้ยงราคา LUNA ขึ้นนะ15 นาที1ชั่วโมงเนี่ยมันไล่ราคาขึ้น แต่โดยรวม4ชั่วโมงเนี่ยครับมันยังไม่ตัดขึ้นหรอกนะครับ1วันเนี่ยมันกำลังจะลงต่อเนาะ เดี๋ยวไปดูตัว50กับ200กันดีกว่านะครับ15 นาทีเป็นยังไงบ้างนะครับ15 นาทีพรุ่งนี้จะตัดด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเกิดพรุ่งนี้เนี่ยมันมีโอกาสตัดขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้ราคามันอยู่ที่90แล้วนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดู1ชั่วโมงเป็นไงนะครับแต่เนี่ยนะครับตัววงแตกอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะ ตัววงแตกอยู่ตรงนี้นะครับตัดครั้งที่แล้วนะครับ ตัดครั้งที่แล้วเนี่ยลงมาที่80ต้นๆเลยนะครับ ตัดครั้งนี้นะครับครั้งนี้จะมีโอกาสรับอยู่ไหมนะครับช่วงนี้ปล่อยให้มันลากขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้าตัวใหญ่มันเกิดอาการแบบนี้นะครับ ให้เรามองไว้เลยว่าการจะเด้งขึ้นอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็ยากแล้วล่ะนะครับให้เรามองว่าระยะเวลาสั้นๆนะครับLUNAมันอาจกลับตัวขึ้นมานะครับแต่มันคงกลับขึ้นไปได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ลงเพราะตัวใหญ่มันกำลังตัดลงนะครับ ตัวนี้มีช่วงเวลาของมันอยู่นะครับประมาณ50ชั่วโมงเลยในการลงหลังจากตัดนะ หลังจากตัดนี่จะลงต่อ50ชั่วโมงก็คือประมาณ2วันกว่านะครับ ก็ไปดู4ชั่วโมงกันบ้างนะครับนี่4ชั่วโมงถือว่าขึ้นมาสูงสุดแล้วนะครับ เนาะถ้าจะไปต่อเนี่ยนะครับก็ข้างบนก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าตัดลงมาเราก็ต้องเห็นว่ามันต่ำกว่า69นะครับนี่ ถ้ามีการหลุดลงมาจากตัวเล็กเนี่ยนะครับ ก็คือตัดที่88เนาะ88ลงมาก็ไล่ลงมาแถว87 80อย่างเงี้ยนะครับตัวนี้นะ แถวแถว80 70เนาะแล้วไปดู4ชั่วโมงตัดกันลงด้วยเนี่ยนะครับก็ลุ้นนะครับลงไปทีละขั้นแล้วกันเนาะเนี่ยมันลากขึ้นมาสูงเกินนะครับ ถ้าตัวเดทคอร์สตัดเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยLUNAนะครับ นี่ก็เป็นระยะยาวนะครับที่กำลังบอกว่าLUNAเนี่ยวิ่งมาเกือบสุดทางแล้วนะครับเนาะไล่กราฟกันดูนะครับ ส่วนกราฟข้างในเนาะ มาดูแนวต้านกันนะครับ ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้มีการวิ่งสั้นๆนะครับ มาดูกันว่าเราจะมีโอกาส เห็นมันไป test ที่ไหนอีกนะครับนะ ที่ดูนี่ก็น่าจะมีลิฟต์ตรงนี้แหละนะครับ ถ้ามีโอกาสขึ้นไป test แถว97นะครับตรงนี้สามารถ short ได้นะครับ97นะครับรอให้มันวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วกลับลงมาค่อยเก็บนะครับ ตาม step เดิมเนาะใครที่ตกรถนะครับรอดูนะครับแต่ถ้าขึ้นไม่ได้นะครับLUNAก็อาจจะลงนะครับลงไปเลยนะครับ ก็ มันจะขึ้นได้ไหมเนาะคืนนี้ เดี๋ยวมาไล่กันดู นี่มัน5 ชั่วโมง4 5 6 1 2ประมาณตี 2นะ ตี 2ตี 3ก็เริ่มลงละ4 ชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าพรุ่งนี้เช้าเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราเห็นเนาะ เราก็ไม่ยากอะไรเลยสายฟิวเจอร์นะครับ รอ S ที่97นะครับนะ ถ้าลองเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะครับใครอยากลองนี่ลองเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำเนาะ รอเป้า S ที่97ใครที่ไม่ได้97นะครับมา S แถว91ไม่คุ้มนะครับเนี่ยเป็นจุดกึ่งกลางนะครับ สำหรับ LUNA เนาะนะครับแต่ส่วนตัวผมอยู่ที่103นู่นนะครับถ้ามันจะขึ้นไป test 103อีกรอบหนึ่งมันก็คงเป็นไปได้ไหมก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ก็ยังไงก็มันใกล้จะลงแล้วนะครับใกล้จะหมดแรงแล้วล่ะนะส่วนตัวผมมองนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดLUNAนะครับจบเมื่อไหร่นะครับถึงเวลาลงไปข้างล่างแน่นอนนะครับตามอย่าปล่อยหลุดนะครับของดีผมเคยเจอมาแล้วตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้เนาะ LUNA ก็ S กันหลายรอบนะครับ สุดท้ายมันก็ขึ้นไปทุกรอบนะเนี่ย แต่รอบนี้นะผมมองว่ามันเป็นการ test ครั้งสุดท้ายแหละตอนนี้ที่มันขึ้นไปมันก็ ไปชนอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ชนอะไรนะแต่มันไม่ขึ้นอ่ะนะครับมันไม่ขึ้นไปนะครับแสดงว่าแรงซื้อมันเริ่มหมดละนะครับ แรงซื้อมันเริ่มหมดละเอาเป็นว่าถ้ามันขึ้นได้ก็ไป S แถว97ละกันนะครับสำหรับ LUNA เนาะ ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ใครที่รับมาแถว103นะครับ stop loss ไว้ที่ทุนเลยนะถ้ามันขึ้นไปก็ให้มันตัดทิ้งไปนะครับแล้วเราก็ S ใหม่นะครับในตอนที่มันหมดแรงแล้วกันนะครับ นะส่วนตัวเป้าผมยังรอข้างล่างนะครับตอนนี้จากรอ51ผมไปรอ26แล้วนะครับนะ ไม่ได้โลภอะไรหรอกนะครับรอไปอย่างนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ประมาณนี้ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงผมมาอัดคลิปให้ใหม่นะครับสวัสดีครับ